องค์คุณของผู้ปฏิบัติ ถ้านักปฏิบัติธรรม ต้องการที่จะให้การประพฤติปฏิบัติให้ได้ผลเร็วนั้น ท่านทั้งหลายต้องเป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์คุณสมบัติดังนี้คือ หนึ่งต้องมีสติ สติมาคือมีสติสมบูรณ์กำหนดให้ทันปัจจุบันเราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำจิตใดๆก็ตามกำหนดให้ทันปัจจุบัน ข้อที่สองสัมปชาโน มีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมคือจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะพูดจะคิดทำจิตใดๆก็ตามรู้ตัวทุกขณะเหมือนกับเราเขียนหนังสือ สมมติว่าเราจะเขียนตัวกออย่างนี้เราต้องเขียนไปตามสติมันวาดไว้แล้วว่าตัวกอมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ก็เขียนไปเขียนไปในขณะที่เขียนเราก็รู้ตัวว่าเราเขียนถูก เขียนผิดก็รู้ตัวว่าเขียนผิดอันนี้เรียกว่าสัมปชาโนรู้ตัวทั่วพร้อม ข้อที่สามวิริยะคือความเพียร คือมีความหมั่นความขยัน ฉันทะพอใจทำกรรมฐาน มีวิริยะ แข็งใจทำกรรมฐานมีจิตตะตั้งใจทำกรรมฐาน มีวิมังสาฉลาดในการทำกรรมฐานเมื่อท่านทั้งหลายตั้งอยู่ในองค์คุณทั้งสามประการนี้ก็สามารถที่จะทำให้การประพฤติปฏิบัตินั้นได้ผลเร็ว และรับรองว่าไม่เสียสติไม่เป็นบ้า แต่ถ้าขาดคุณธรรมทั้งสามประการนี้ อาจจะเป็นบ้าไปก็ได้เสียผู้เสียคนไปก็ได้ หลวงพ่อคิดว่าท่านทั้งหลายคงไม่อยากเป็นบ้าคงไม่อยากเสียผู้เสียคน เมื่อท่านกาทั้งหลายต้องการอย่างนี้ก็ขอจงตั้งอยู่ในองค์คุณทั้งสามประการนี้ คือหนึ่งมีสติทันปัจจุบันสองมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม สามมีความเพียร ต่อไปก็ขอเตือนสติท่านทั้งหลาย คือเวลาประพฤติปฏิบัตินี้ขออย่าทำอิริยาบถให้ผิดปกติ เราจะยืนเดินนั่งนอน กินดื่มพูดคิดทำจิตใดๆก็ตามก็ขอให้ใช้อิริยาบถในตามปกติธรรมดาธรรมดาอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมะคือหมายความเดินตามปกตินั่งตามปกติแต่เรามีสติสัมปชัญญะสำรวมอยู่ตลอดเวลารู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นไม่ให้จิตใจมันวอกแวกฝันไหวไปตามอารมณ์ ถ้าเราทำอิริยาบถให้ผิดปกติบางทีเดินช้าๆจะมาฉันเช้าบางที จะมาฉันภัตตาหารนี่บางทีเพื่อนฉันเกือบเสร็จแล้วจึงมาถึงก็มีอันนี้เรียกว่าทำอิริยาบถให้ผิดปกติบางทีจะมาทำวัดเช้าทำวัดเย็นมาบอกวัดอย่างนี้ เพื่อนเพื่อนจนเลิกกันเราจึงเดินมาถึงนี่เรียกว่าอิริยาบถผิดปกติ ถ้าไปอยู่บางแห่งอาจเขาจะถามว่าท่านอาจารย์ครับท่านเป็นโรคอะไรท่านเป็นโรคอัมพาตหรืออะไรเขาจะว่าเอา ถ้าคนอื่นมาเห็นเราอย่างนี้เขาก็จะหาว่าเราเป็นบ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ใครๆก็ไม่อยากมาประพฤติปฏิบัติการเผยแผ่พระศาสนาก็เป็นไปไม่ได้เหตุนั้นขออย่าทำให้อิริยาบถผิดปกติ สองอย่าให้ความต้องการเกิดขึ้น เช่นเวลานั่งกรรมฐานก็ดีเดินโยกมก็ดี เรา เผลอไป อยากได้เกินไป ก็เป็นเหตุให้ความต้องการเกิดขึ้นเช่นว่า จะทำให้การเดินก็จงกรมครั้งนี้หรือนั่งสมาธิครั้งนี้ จะให้ สมาธิเกิดขึ้นจะให้วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นจะให้เห็นพระไตรลักษณ์จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเห็นอริยสัจสี่ จะเข้าสมาธิให้ได้เท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นนาที อย่างนี้เรียกว่า ทำความต้องการให้เกิดขึ้น ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนี้แล้วทำกรรมฐานมีผลเสียอยู่สองประการคือหนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นตามที่เราตั้งใจไว้ก็เป็นเหตุให้เกิดโลภะ เกิดวิสมโลภะ เกิดตัณหา เกิดมานะทิฏฐิ แต่ถ้าไม่เกิดตามความต้องการของเราก็เป็นเหตุให้เกิดโกสัสสะ ความเกียจคร้านเกิดโทมนัสความน้อยใจความแห้งผากใจความคับแค้นใจความขี้เกียจตามมาไม่อยากปฏิบัติพระกรรมฐานต่อไปเหตุนั้นก็ขออย่าให้ความต้องการเกิดขึ้น สองอย่าอยากเป็นผู้วิเศษ เช่นว่าเราทำกรรมฐานอย่างนี้ครั้งนี้เราทำให้วิเศษกว่าเพื่อน เราจะให้บรรลุก่อนเพื่อน เราจะทำให้หูทิพย์เกิดขึ้นตาทิพย์เกิดขึ้น เราทำเพื่อจะให้รู้วาระจิตของผู้อื่นอะไรทำนองนี้ขออย่าได้คิดอย่างนี้ หรือท่านใดที่เคยคิดอย่างนี้มาแล้วก็ขอความเมตตาให้เลิกคิดเสียก่อนในตอนนี้ คือบางท่านอาจจะคิดว่าตนรู้หมดทุกอย่าง ครูบาอาจารย์คิดอย่างนั้นก็รู้ครูบาอาจารย์คิดอย่างนี้ก็รู้หรือท่านองค์นั้นคิดอย่างนั้นก็รู้ท่านองค์นี้คิดอย่างนี้ก็รู้ท่านองค์นั้นประพฤติปฏิบัติไปเป็นอย่างนั้นท่านองค์นั้นประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ขอร้องถ้ามีความคิดอยู่อย่างนี้ในตัว หรือว่าเคยคิดอย่างนี้มาแล้วขอร้องอย่าเพิ่งคิด บางทีความคิดนั้นมันไม่ตรง กับเป้าหมายมันไม่ตรงกับความจริงเกิดเป็นวิปลาสขึ้นมา การปฏิทำให้เสียผู้เสียคนขึ้นมาถ้าเกิดวิปลาสแล้วก็เป็นบ้าอย่างเดียวเขาเรียกว่ากรรมฐานเป็นบ้า ถ้าใครคิดอย่างนี้ส่วนมากเป็นบ้าถึงไม่เป็นบ้าถึงที่ก็เป็นบ้าไปแล้วถึง 90% ถ้ายังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลก็เป็นบ้าไปแล้ว 90% ถ้าคิดเหมือนที่อย่างหลวงพ่อว่ามาหลวงพ่อนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นได้สำเร็จขั้นนั้นขั้นนั้นแล้วหรือว่าหลวงพ่อยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลยมีหนำซ้ำยังต้องอาบัติอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นหรือผู้นั้นต้องอาบัติอย่างนั้นผู้นี้ต้องอาบัติอย่างนี้ผู้นี้ได้รับสำเร็จคุณสมบัติขั้นนั้นขั้นนั้นอะไรทำนองนี้เราพยากรณ์แต่เราคนเดียวมันผิดพลาดได้ไม่ตรงกับความหมายถ้าใครคิดอย่างนี้เวลาปฏิบัติกรรมฐานอยู่ก็แสดงว่าเป็นบ้าไปแล้ว 90% เหตุนั้นถ้าท่านผู้ใดคิดอย่างนี้ก็ขอร้องให้เลิกคิดเสียก่อนแต่เมื่อประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานจบแล้วจะคิดอย่างไรหลวงพ่อไม่ว่า ปล่อยให้เป็นอิสระแต่ถ้าเวลาปฏิบัติอยู่นี้หากเกิดความคิดสิ่งนี้เกิดขึ้นมาลำบากที่จะพาเข้าโรงพยาบาลพระศรี เพราะว่าเคยเอาเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆถ้าใครอยากเป็นผู้วิเศษหรือถือว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้ว ปฏิบัติพระกรรมฐานร้อยทั้งร้อยเสียคนไปเลย มาปฏิบัติ10คนก็เสีย10คน มาปฏิบัติ2คนก็เสีย2คนมาปฏิบัติคนเดียวก็เสียคนเดียวถ้าใครอยากเป็นผู้พิเศษ ข้อนี้มีตัวอย่างเป็นมาหลายคนแล้วเท่าที่หลวงพ่อได้สอนกรรมฐานมาตั้งแต่พ.ศ. 2515 มาถึงป่านนี้ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่ามีคนมาปฏิบัตินั้นปีหนึ่งปีหนึ่งไม่ใช่น้อย รวมแล้วสายพันคนตลอดทั้งปี ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็สามารถที่จะรู้ว่าการประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างไรเวลามาประพฤติปฏิบัติลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างไร เหตุนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเปลี่ยนความคิดนี้เสียอย่าได้คิดเหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เอาละท่านครูบาอาจารย์ตลอดถึงท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อได้บรรยายธรรมะมาก็เป็นเวลา เกือบ1 ชั่วโมง เห็นว่าพอสมควรเจเวลาจึงขอยุติในท้ายที่สุดนี้ด้วยอานุภาพคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปุเรกชาติ ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะเต็มที่ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียรมีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์ ได้บรรลุฌานสมาบัติผลสมาบัตินิโรธสมาบัติปาทัคฌานวิชาสามปฏิสัมมิทายานสี่ปัญญาหก อตีตังสยานปัจจุปนังสยานอนาคตังสยานมโนมยิทธิได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตามบุญญาธิการที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาก่อนที่ท่านทั้งหลายจะออกจากห้องกรรมฐานแห่งนี้ไป จงทุกท่านเทอญ แผ่เมตตาพร้อมกันอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลาน ทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ทั้งทหารตำรวจตัวแทนไทย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระเพลิงพระพาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่หมั่นปฏิบัติพระวิปัสสนา ขอให้พาได้พบประสบสี ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของยา